สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้วพอตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง หลังจากที่ห่างหายกับพี่น้องไป โดนเติบพี่น้องหลายมือหลายเว้นอยู่ดอก เนื่องด้วยมัน ยากยากหลายๆอย่าง แต่ว่าคลิปนี้มาเบิ่งพญายตายพญายไส้กับลูกพากันทุบเพี้ยนทุบซานระบาดนะพี่น้อง อันเนี้ยเว้าเรื่องทุบเพี้ยนทุบซานก็สิไปหาหดผักหดหญ้าบัดนี้
ทุบแต่หมู่บ้านเนี่ยบนเมื่อยห้องจะเป็นแนวใหม่เหรอ
อ้าเพียพี่น้อง ว่าเป็นเว้าเด่นนี่ขอโทษเด้อพี่เพียไปหากันทุบเพี้ยนทุบซานเมื่อไรเต็มตารางเหล้าอยู่ทุบมาพุ่นน่ะตัวละ
ใจให้
พุ่นน่ะเต็มตารางเหล้ากันทุบเพี้ยนทุบซาน เอามาเว้าสู่พี่น้องเอาฟังก่อนจะเฝ้าไปอัน เฮ็ดแนวจังซั่น เป็นหยังเขาได้ทุบเพี้ยนทุบซานก็ว่า
ลูกชายหลากับแม่เพิ่นแม่ลำพ่อเขาคู่หลาว่า
เอออย่าบอกควายอะไรไหม
อยากได้หมองจอดรถ อยากได้หมองจอดรถมันเมียตั้งแต่ตีสี่พุ่นน่ะตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยพุ่นตีสามนี่มื้อเช้านี่ลุกขึ้น
เออ
สับขี้อันยังก็ปรับเพื่อน
ปรับ พื้นเอาออก
ทุบปูนเก่าออกสิเฮ็ดใหม่นะครับพี่น้องแล้วก็
<laughs>
ย่ามาอยู่นำเราตอดไปแล้วว่าเราเจ็บตีนมาซั่น
อืม อืม
ลูกไผ่เพิ่นกับหลานชายเพิ่นก็ได้จัดให้
อืม
จัดหนักเลยว่าซั่นสิเทพื้นนะครับพี่น้อง
อืม
ตอนนั้นหมู่บ้านเนี่ยปรับไปแล้วก็บ่ใช่หมู่บ้านนี่มีสองสร้างมาประเมินให้
โอ้ เออ
ที่แรกสร้างใหญ่สร้างพอทรายว่า ให้ทุบออกทั้งขางมันนะ
เออ
มันคิดยากแต่เนาะว่า ว่าดีว่านี่หลานชายอบตสร้างตัดผมมาว่า <laughs> บ่ต้องทุบดอกคอว่าซั่น
เออ
เอาควบอบต
เออ
กลับมาสร้างใหญ่ไว้ทุบทุบคือเก่าบ้านพี่น้องเลยพามาเบิ่ง
ทุบคือเก่า
นี่สิเป็นแนวไหม
โอ้บ่ทุบจังไดมันเป็นปูนที่เทรอบบ้านตะเก่าพี่น้องเทรอบบ้านตะเก่าบัดนี้ ทุบออก ทุบออกพุ่นน่ะ
มุนเอาหน่อย งบประมาณบานไป
<laughs> ทุบออกเบิด
งบประมาณ
ที่แรก ที่แรกว่าสิอันอัน อันผสมปูนเทเอาเองรอนี่ว่าซั่น
แต่ตี
โอ้ยงบประมาณบานปลายละบัดพี่น้องบาดนี่
มันบ่คือความคิดอ่ะ
ปาดว่าสิเทจาก ปูนเบิดที่หาสอบนั่นแหล้วว่าซั่น เบิ่งดูล่ะบัดนี้เพิ่นทุบเฮียนข่อยเบิดแล้วบัดนี้ทุบเบิดแล้วบัดนี้
บอกสร้างมาก
เบิ่งนะ
สร้างมากมึง
เบิ่งนะ ทุบเฮียนข่อยเบิดแล้วบัดนี้เท ปกติมันก็เทไว้แน่แล้วล่ะนี่แต่ว่าเทบ่ทันได้จอดพุ่น แต่ว่าบัดที่นี่เราพากันมาทุบของข่อยทิ่มเบิดบัดนี้ งบประมาณบานปลายข่อยสิบ่ได้อันติดหนี้เพิ่นไว้ติบัดนี้ติดหนี้อัน ล้าน
นี่จังได๋
ติดหนี้ล้านไว้ <laughs> สั่งสั่งสั่งของไว้
เวลาเข้าปีนี้ เฮ็ดไว้เงินเหลือหลายบ่ฮู้สิเฮ็ดหยัง
ปวดอะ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 ทุบเอาเบิดแม่ปกติมันเป็นปูนอยู่แล้วเด้อพี่น้องเนี่ยขุดมาทางหน้าก็ มาทางหน้าก็เพราะทางหน้าบัดนี้ทุบทิ่มแล้วบัดนี้
เงินเหลือหลายเนาะบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังแหม
โอ้มาทางพี่คู่หลาก็ทุบทิ่มเบิดละ มันมีปูนของมันอยู่แต่ใดล่ะพี่น้อง นี่ ครับ ทุบงบประมาณบานปลายแล้วบัดนี้
บ่มีเวียกหาแนวเฮ็ด
เออ <laughs> พากันบ่มีเวียกทุบเฮียนเล่นแหม นั่นนะพี่น้องพุ่นนะ แต่ทั้งพี่ก็ทุบมาพุ่น โอ้ยว่าสิเทจักสี่ห้าสอบไปนี้เดี๋ยวนี้ บัดนี้มันไล่ทุบหน้าทุบหลังทุบไปทุบมาทุบเฮียนเล่นแล้ว มาประเมินเบิ่งสิเบิดปูนอยู่ประมาณ ช่างเพิ่นว่าเบิดห้าคิวนี่ล่ะว่าซั่น <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยงบประมาณก็คือบานปลายไปจังสี่บาทนี่ ว่าเฮ็ดเล่นๆเด้น่ะที่แรกน่ะ เฮ็ดเฮ็ดพอได้ตอดไปตอดมารอนี่ซั่นเด้
จากหาสอบเป็นหาคิวดิ
จากห้าสอบกลายเป็นห้าคิวแม่นี่แม่ยังบ่ทันแล้วยังสิทุบไปฮอดไสอีกบุบาทนี่ เลิกออกเบิดแล้วพุ่น โอ้ยจอดหนจอดหนทางมับ นายเด้ มาทุบเพี้ยนข่อยเล่นจังได๋ฮะนี่ อะ พี่น้องผู้ใดมา ทั้งพี่แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวเด้อมื้อนี้แม่ลำเภากำลังสิ แกงไก่สู่หมู่กิน แกงไก่น้อย กำลังสิแกงไก่น้อยสู่หมู่กินข้าผู้ข้าหมู่มาทุบเพี้ยนเล่น ข้าหมู่มาทุบเพี้ยนเล่นนี่แกงไก่น้อยสู่หมู่กิน แกงไก่น้อยใส่บักตวนสู่หมู่กิน คันแม่น พี่น้องผู้ใกล้ๆมาเด้อมื้อนี้เด้อแม่ลำเภาสิ เอารถมา เอาหินมาลง มาสาวหินซอยกัน <laughs> มาสาวหินซอยกัน <laughs> เอ้ยเนาะ ก็ว่าเฮ็ดอีเหลิน อืม เงือดไหลาย <laughs> ตุแล หยับมาพี่แน่นะ มานั่งกินคนที่ต้มไก่จะกินไปไหนไปกินมาม่าเฉยอยู่หนูเงือดไหลาย โอ้ยเนาะ โคตรคักซะ บอกมาทำงาน <laughs> เทไว้พอได้อันนี้แหละพี่น้องเทไว้พอเดินรถแล่นเข้ามา มันพาได้จอดกันที่แรกว่าสิ เทพอถมถมบัดหาดแล้วสั่น สร้างเพิ่นว่าเบิ่งเพิ่นว่า เลิกออกเลยซุ้มเก่านี่ ซุ้มไหนมันแตกเลิกออกเลยซั่น ก็เลย สิเลิกกันซุ้มปูนเก่าออก เอาสั่ง รถที่แผกมาลงรถ พี่น้องเขาก็ว่า คือจังบ่อนเฮ็ดเอาเองผสมเอาเองโลดเบิ่งท่าเบิ่งแล้ว ยากหลายอย่างทั้งสิได้ไปปลูกอ้อย ทั้งสิได้ไปตัดพันธุ์อ้อยไปปลูก เลยเอา สั่งซีแผกมาลงรถ มือเดียวจบ พอดีครูเพิ่นว่าง พอดีครูเพิ่นว่างเพิ่นปิดเทอม
โอ้ยใจอยากเอาเบิดเลย
พี่นายตุเหลียให้ ไม่มาอันขุดดินซอยอ้ายพะนะจังได๋ค่อยมา เฉยอยู่ อุ้ยเนาะเอ้า แม่ลำเภาเจียงไก่ไว้ทั้งพุ่นดินี่ ตกลงก็ได้ไปทั้งนี้
บอกสร้างแล้ว
สิทุบฮอดไสนี่
บอกสร้างแล้ว
เบิดนี่ละ
ว่า
อย่าคั่วอีกแล้วข่อยไม่มองทิมเลยนะ
เอาออกเบิดนี่ละ
ข่อยเมื่อยแล้วข่อยไม่มองที ปวดขี้เลย
เอ้ยคั่วไปฮอดไสแหน่เดี๋ยวนี้น่ะคั่วเฮียนข่อยเรียนจังได๋เดี๋ยวนี้
ไม่ใจฮอดอยากฮอดมากมากฮอดหลังคาพุ่นเด้
<laughs> อย่าเว้าว่าว่าปานนั้นอย่าเว้าเว้าไปไกลปานนั้น
โอ้ เงินเหลือหลายเนาะเฮ็ดว่า
<laughs> สาธุสาธุ
เงิน
ถ้าไปเว้าแต่น้ำหมูอยู่ทั้งพุ่นแต่บ่ลืมคุณพ่อว่าเจ้าของแกงไก่ไว้ โอ้ยแกงไก่ใส่บักต้นโอ้บ่โอ้โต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  พอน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 เจ็ดพอนเจ็ดโอ้ย เงินหลายเงินหลาย แกงไว้ แกงไว้ครับไปเล่นน้ำหมูอยู่พุ่น โอ้ โหนะมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อแกงไก่ใส่บักตุน ผู้เพิ่นฟักไก่ไปถ่ายแม่ลำเภาไปหาบักตุนมาใส่ ชิมมันกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้แซ่บแล้วตอนนี้ใส่ผักอีตูลงไปนี่ก็ เรียบร้อยแล้วอาหารจานโปรดแล้วนี่ แกงไก่ใส่บักตุน ใส่สุหมูเพิ่นกินจักหน่อยก็สิได้ รถคาเทียรถดินรถหินรถปูน รถปูนเพิ่นมาฮอด ก็สิได้ ทำการละเลง หมู่บ้านพากันเฮ็ดอยู่ของเฒ่าแก่ มื้อนี้กายมาทั้งปี นะ คิดฮอดพี่น้องเด้อแม่ลำเภาบ่ได้ พบปะกับพี่น้องมาหลายคลิปหลายมื้อแล้วล่ะ คลิปล่าสุดนะแต่โดนๆพุ่นจนลืมหลังแล้วแต่ว่ายากอีหยังแน่ อากาศก็แห้งร้อนๆรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อร้อนหลายร้อนหลายร้อนหลาย ผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้ ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้ออย่าฟ้าวลืมแม่ลำเภากับอาจารย์ตายเด้อพี่น้อง ฟ้าวลืมแม่ลำเภากับอาจารย์ตายยังคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง คือเก่าหั่นล่ะ ขอบคุณความฮักความแพง ที่ให้แม่ลำเภากับอาจารย์ตายบ่ลืม เอาจอดจอดจอดก่อนสิบล้อจอดก่อน ให้ออกกล้องน้ำมูจากหน่อยเนี่ย
มือแตกว่าแต่พี่น้องเลย
เป็นล้างมือได้
ว่าล่างก็ได้ครับสิเปียกเลย
เตี้ย <laughs> อ่ะ
เนี่ยไม่เพราะยังอยากออกกล้อง
อยากออกกล้องน้ำมูเนี่ย
จัดไปอย่าให้เสีย เอาออกสมใจอยากแล้วว่า
ดีค่ะ <laughs> ว่าได้พ่อพี่น้องโดดละเนาะก็อยากออกกล้องให้อาเทียบมีพี่น้องผู้ใดคิดฮอดนะ
โอ้ โอ้ ได้หยังก่อสู่พาพี่น้องเฮากิน
เอานี่เด้พากันไปซื้อไก่มาจากตลาด
โอ้ได้
ผู้หลาแล้วอั่นฟักไปถาแม่
อืม
ก็ได้สิแกงสู่หมู่กิน
อืมอืมอืม
บ่จนว่าเละ
อืม
จนว่าเละ
พาพี่น้องเฮากินข้าวนำกันนะครับ
จนว่าเละ
คลิปนี้พาพี่น้องเฮาพบปะสังสรรค์
ค่ะ
บ่เป็นสังสรรค์พบปะพี่น้องเฮาโดนแล้วบ่ได้พ้อกันนะครับแม่นพ่ออาจารย์ใต้เสียนหม้องจอดรถลูกชายหลาครู่หลาว่าอยากได้หม้องจอดรถแต่กี้มันก็เป็นขี้ดินฝนตกมามันสะมันจื้น
จ้า จ้า มันเป็นปูนแน่เครื่องนึง
เป็นปูนเครื่องหนึ่ง
ผสมกับปันขี้ดินน้ำมันบ่คัก
ครับแล้วก็พอดี
เลยลื้อออกเฮ็ดใหม่
ถือโอกาสนี้เฮ็ดพอดีย่าก็มาอยู่นำพอดีนะครับบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งไปหาเอาเพิ่นมาหลายมื้อแล้วเอ้าคลิปนี้ขอบคุณความรักความแพงพี่น้องเฮานะครับที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินอย่าเพิ่งถิ่มเพิ่งปากันเด้อพี่น้องเอ้ยโดนๆพ้อกันเทื่อนึงนะครับเพิ่นว่าโดนๆพ้อกันค่อยคิดฮอดกันว่าซั่นเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะ ค่ะเดี๋ยว จ้ะ สวัสดีค่ะ